วัสดีครับ พบกับเอ็มสายบุญนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ใครกดติดตามขอให้เฮงเฮงรวยๆครับ วันนี้พบกับเหรียญเสมาหัวเสือรุ่นแรกครับ ของหลวงปู่ทวนนะครับ วัดโป่งยาง จังหวัดจันทบุรีปีสองห้าหกหนึ่งกับรุ่นมหาเศรษฐีเก้ารอบ โอ้โห โอ้โห รุ่นนี้นี่ครับ ผมชอบนี่ครับ เหรียญกรรมการเห็นไหมครับ สวยถูกใจใครหลายคนเลยครับ อย่างนี้ครับ เสมาหัวเสือรุ่นแรก พิมพ์เต็มองค์นะครับ หลวงปู่ทวนนะครับ รุ่นนี้ก็ถ้าเป็นทางซ้ายมือเนี่ยเป็นอันนี้เป็นเนื้อทองแดงผิวลุ้ง โอ้โห ดูทองแดงผิวลุ้ง มาดูทองแดงผิวลุ้งก่อนนะ เราจะไปดูองค์สวยๆของเรา โอ้โห นี่ โอ้โห ขนาดทองแดงผิวลุ้งข้างหลังนี่ยันสวยมากเลยครับ มีสาจีนด้านบนอ่ะ มาดูองค์ดาราเรา องค์ดาราเราเป็นในชุดอยู่ในชุดกรรมการนะครับ อยู่ในชุดกรรมการนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมขอซูมเพิ่มหน่อย โอ้โห เหรียญสวยคมดีนะครับเนี่ย นี่ครับ โอ้โห เป็นไงครับ อยู่ในชุดกรรมการเสมาหัวเสือนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อตะกั่วหน้ากากอับาก้า ขอบทองทิพย์นะครับ ลงยาซุ้มแดงขอบขอบม่วงใช่ไหมครับ ด้านหลังโอ้โห ด้านหลังยันเนี่ยเป็นเอกลักษณ์เลยครับกับมหาเศรษฐีต่อกรรมการ ตอกวปยวัดโป่งยางนี่นะครับนี่วัดโป่งยางปีสองห้าหกหนึ่งโอ้โห ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเหรียญสวยที่น่าสะสมบูชาเลยครับ เหรียญรุ่นนี้ถือว่าสวยทำได้สวยทำได้ดีเลยนะครับ ใครจะสนใจบูชาก็ติดต่อเฟซเอ็มสายบุญได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ และครอบครัวนะครับ ประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับ มีโชคมีลาภนะครับ ใครสนใจบูชาวัตถุมงคลก็ติดต่อที่ YouTube หรือเฟซเอ็มสายบุญได้เลย สนใจองค์ไหนก็ไล่ๆดูได้มีลงไว้หลายคลิปแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ